โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมารับเพชรฟรีนะครับผมจาก Free Fire นะครับผมซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะให้พี่เอ็มรับกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าเราจะรับเพชรแล้วเราจะไปสุ่มกิจกรรมอะไรนะครับผมจากที่ทุกคนได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าเพชรเนี่ยเราได้เยอะมากเลยนะครับผมประมาณ สองหมื่น กว่าเพชรได้นะใช่ไหม โอเคเราอยู่กับพี่เอ็มครับ
เย้
ไหนดูให้คนดูดูหน่อย
เขามีจุดหมายเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปรับเพชรกันเลยนะผมว่าเราได้เพชรฟรีมาเนี่ย วิธีรับเพชรฟรีเนี่ยมันรับยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวไปให้พี่เอ็มรับกันนะครับ อ่าคนสวยรับเพชรมารับเลยคนสวยรับเพชรมารับเลย อุ้ยได้กี่เพชรเนี่ยอันนี้กี่เพชร
พันหนึ่ง
โอ้โหพันเพชรนะครับผมอ่ะกดตกลงไปเลย
หนึ่งพัน
ดูสิโอ้นี่พันเพชรเลยเหรอ ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกนะครับวิธีรับเพชรฟรีนะว่าจะรับยังไงอันนี้หนึ่งพันเพชรเหมือนกันโอเค
อุ้ย
โอ้ยอันนี้หมื่นเจ็ดเลยเหรอโอ้ยข้ามไปเยอะเกิน โอ้อันนี้ก็หมื่นเพชรไอ้พันเพชรนะครับผมอันนี้หมื่นเจ็ดเพชรนะครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเพชรนะทุกคนโอ้เดี๋ยวเราจะสอนวิธีรับกันนะครับผมอ่ะโอเครับต่อ
ไม่มีละ
อ้าวโปรไฟล์ creator ไปไหน
อืม
อ๋อรับด้วยนะครับผมพี่เอ็มเป็น creator นะครับทุกคนก็วิธีรับเพชรฟรีนะผมเราก็ต้องเป็น creator Free Fire นะครับโดยวิธีเป็น creator Free Fire เราก็สร้างตัวตนในแอปพลิเคชันใดก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือว่า YouTube นะครับผมให้มีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คนขึ้นไปนะ สำหรับ YouTube เนี่ย ห้าพัน คนเราก็สามารถที่จะเป็น creator ได้แล้วนะครับ แต่ว่า TikTok เนี่ยก็หมื่นคนแล้วก็ Facebook ก็จะเป็นหมื่นคนนะครับผู้ติดตามเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูพี่เอ็มสุ่มกิจกรรมกันเลยนะครับผมว่าพี่เอ็มจะสุ่มกิจกรรมได้ไหม ที่เราคิดว่าอันเนี้ยจะได้ภายในเก้าเพชรหรือเปล่าจะเกลือหรือเปล่า
อืมอืม เกลือ
เกลือเหรอ ไปทุกคนทุกคนคิดว่าเกลือไหมนะครับผมคิดว่าเกลือพิมพ์หนึ่งคิดว่าไม่เกลือพิมพ์สองนะครับใครถูกก็เดี๋ยวแจก แจกอะไรเดีย
ถ้า
ถ้า โอเคแจกท่า ท่าอะไรก็ได้ครับผมเป็นท่าหัวใจหรือท่าอะไรที่น้องๆอยากได้เนี่ยที่มันสามารถแจกได้เราจะแจกให้สำหรับคนที่ตอบถูกนะครับผมว่า พี่เอ็มเนี่ยจะหมดทุกกิจกรรมเนี่ยกี่เพชรถ้าเราจะได้ทั้งหมดเนี่ยที่เราจะเอาทั้งหมดกี่เพชรทุกคนห้ามเลื่อนไปดูนะ แล้วผมจะไม่เฉลยด้วยแล้วผมจะไปเฉลยสำหรับคนที่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปบอกนะ ก็ไปเดี๋ยวซูมกันเลยว่าจะหมดไปกี่เพชรทุกคนใครที่ดูจบเท่านั้นนะถึงจะรู้ว่าเราจะได้กี่เพชร เอาเลย จะบอกนะเก้าเพชรออกอ่ะ อ๋อ อุ้ยโอ้ไม่ออก กดไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกดช้าก็ได้ อือหือ
มีแววมีแวว
<laughs> มีแววอะไรมีแววได้แล้วเหรอ หรือว่ามีแววหมดตู้
<laughs>
สุ่มแปดทีการันตีกินเกลืออยู่แล้วครับทุกคนก็คือเราไม่ต้องไปหวังอะไรมาก เป็นกิจกรรมใหม่ครับอันนี้ก็กิจกรรมสกายวิงจิ้งจอกเก้าหางเฮ้ย
เฮ้ย ไม่หมด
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 ไม่หมดฮะ ได้มาแล้วสกายวิงใส่เลย
เรียบร้อยไม่ต้องหกเก้าเก้า
เย้ เราหมดไม่ไม่เยอะนะครับทุกคนก็ดูเอานะครับว่าเราเสียไปกี่เพชรละทุกคนก็ไปบวกลบคูณหารเอาละกัน ต่อไป ดูซิว่าเราจะได้ไหมได้เลยเนี่ยเดี๋ยว โอ้ย
<laughs>
อะไรเนี่ย เกลือทั้งนั้นนะทุกคน ออกไหมโอ้อันสองก็ไม่ออกอีกนะฮะ ไปดูซิว่าเราจะหมดกิจกรรมนี้กี่เพชร เฮ้ยได้เลย
อ๋อ
พลาดนิดเดียวนะทุกคน คืออีกนิดเดียวนะครับเราจะได้อยู่แล้วนะครับผม ไม่เป็นไรได้อันนี้มาก็ยังดี ได้อีกโหไม่ได้แล้วนะฮะ โอ้อันนี้น่าจะหมดเยอะนะเที่ยวหมดกี่เพชร
สามพันนิด
สามพันเลยเหรอ สองพันก็พอแล้วไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่า พี เอ็ม จะกดได้หรือเปล่าทุกคนคิดว่ากิจกรรมนี้เราก็จะหมดไปกี่เพชรเนี่ยทุกคนก็ไปบวกกันดูนะครับผมว่าเราจะหมดไปกี่เพชรทั้งหมดนะที่เราจะได้กิจกรรมทั้งหมดอะ เพราะเราต้องเล่นเยอะหน่อยนะครับผมซึ่งเพชรเราอุ้ยเอาได้เลยเหรอ
สาม
โอ้ย อะไรของกิจกรรมมันเนี่ย ไม่ได้เลยไหน โอ้ เกลือ Free Fire กินเกลือ พี เอ็ม เราเป็น creator นะทุกคนอย่าลืมไปติดตามช่อง พี เอ็ม กันด้วยนะครับ ตอนนี้ NDPP ไม่เป็น creator นะเป็น พี เอ็ม เป็นแทนนะครับ ไป let's go เออ
อืม
ไปกันต่อเนี่ยอันนี้ได้เลยเชื่อดิ โอ้โห ทุกคนกี่เพชรแล้วเนี่ยเอาพันเพชรเองอันนี้พันเพชรเอง ชิวๆกดเลยครับเรามีหมื่นแปด
ลองกดไว้รอบหนึ่งนะ
อะไรอะไรแล้วแต่เลย โอ้ นึกว่าได้ไอตัวนั้นเลยโอ้ เกมอะไรเนี่ย
เหลืออันเดียวเอง
เฮ้ยอันเดียวครับอันเดียว ไปไปกันต่อเดียว
แล้วโอเค
ไม่ใช่ได้เลยนะไอ้กันนึงทีทีนึงอีกทีนึง
อีกทีหนึ่งเหรอ
อันเดียวอันเดียวอีกทีนึง เอาจนหมดอ่ะมันเหลืออะไร หมดละเหลือห้าอัน อีกทีนึง ลงไม่ได้ไปไปกันต่อ
กดได้อีกรอบหนึ่ง
ได้อีกอ่ะดิ โอ้ย ทุกคนครับก็คือพีไฟนะครับ เรากินตังเรานะครับ ไม่ได้ ไปไปกันต่อ เดี๋ยวเอาเลยตามสูตรเลยเอามีสูตรไหนงัดมาให้หมด
เฮ้ย
เอาสูตรกดเร็วเหรอสูตรเผาเพชรอันสุดท้ายนี่ออกยากเลยนะ
เอ้ย
เอาดีๆ พับเร็ว นี่ไม่ได้ฮะทุกคนโอ้โหอุตส่าห์ใช้สูตรไปแล้วไม่ได้เฉยเลย อือหือ
โอ้โหใบทอง
หอยหลอด อ่าสักทีครับผมเฮ้ยโอ้โหนึกว่าไปออกตัวก่อนโอเคได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวรับทุกคนรับทุกอัน
ดูไอวอล
ไหนให้ดูซิ อือหือไอวอลถือว่าสวยมากเลยนะครับต่อไปอะไร ต่อไปเราได้ท่าเต้นได้ด้วยเหรอท่าเต้นอะไรเนี่ย โอ้กระสุนวงจักร กระสุนวงจักรอ๋อกระสุนวงจักรเราก็ไม่ได้ดูนารูโตะด้วย โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะเป็นแปลงร่างเหรอหรือว่าไง
สกินสวย อืม คือ
ปืนอะไรอ่ะ
นารูโตะ
เก้าเก้าเก้าเลยนะ อ๋อเอ็ม
เหรอ
โฟร์ เอ วัน อ่ะเอานี้ก็ได้ บวกสแต็กไหมเนี่ย ไม่มี เอ็ม โฟร์ เอ วัน เล่นอยู่พอดี สุดยอดไปเลย
อืม
ไปกดเลย
เปลี่ยนชุดเป็นสีทอง
อ๋อ
มั้ง
โอเคได้ละไปต่อไปกิจกรรมต่อไป
มีอะไร
อันนี้คืออะไรท่าทางอะไร
ถ้าทางนี้ยัง
อันนี้เราเอาไปยังเอาไปแล้ว ยังเหรอ
ยังไม่มี
เอาดีไหมเนี่ยมีครอบบ้าด้วยเหรอ ครอบบ้าคืนนี้ เอาดีไหมเนี่ย เอาแล้วกันเอาไปเลย
เอาเหรอ
ใช่
แน่ใจไม่เอาชุดผู้หญิง
ไหนชุดผู้หญิง
ชุดรถเนี่ย
อ๋อเอาเลยเอาให้หมดเลยที่รักซื้อเลย
ต้องซื้อสองร้อยแปดสิบสี่เอาเลย
ใช่ซื้อ ซื้อก่อน
บัตรเป็นชื่อ
เนี่ย เอาหมดทุกอย่างอะ เอาเลยเอาเลย เอานั้นแหละบัตรเป็นชื่อด้วย
เออ
สี่อันเลย นั่นแหละ แล้วก็อะไรอีก
ได้แล้ว
มี เอ เค อีกอะเอานี่ เราต้องดูอันไหนว่าอยากได้กดเลย แค่นั้นแหละกด เย้กดตกลง แล้วเลื่อนเลื่อนดูหน่อยว่ามีอะไรน่าเอาอีก เฮ้ย อันนี้อะไร
ชุดเซ็ต
เอาไปเถอะเนาะเอาไปเถอะ ถูกดีเอาให้หมดเลยด้วยแชร์กดซื้อแบบทั้งแถวเลย กดให้คนดูหน่อยคนดูอยากเห็นใช่ไหมทุกคนอยากเห็น พี เอ็ม กดหมดทั้งแถวเนาะ กดไลค์ด้วยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยว พี เอ็มกดให้หมด
อันนี้กล่องอะไรเอาหมดเลยเหรอ
ไม่เอากล่องไม่เอากล่องกล่องไม่เอา
นี่ดูอันนี้
อันนี้ได้แล้วนะพิเศษ
อันนี้ดูละ
พิเศษคืออะไร
อันนี้ท่าทาง
เอาเลยเอาโอ้โหอันนี้แปลงร่างเอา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  โอเค ไปด้วย ต่อไปอีกอันหนึ่งของผู้ชายไม่เอาเลยไม่ใช่เหรอ ของผู้ชายอ่ะ
หึ
ใช่ไหมของผู้ชาย คืออะไร ใช่
ชุดเก่า
ใช่ซื้อเลย
นี่ชุดเก่า
ซื้อเลย
ซื้อเหรอ
ใช่ ของผู้ชายด้วยของผู้ชายของที่รักใส่ ของผู้ชายด้วย เนี่ย โอเคไป มีอะไรใหม่มันเปลี่ยนอะไรใหม่ เป็นกล้ามโอเคมีอะไรอีกไหมบัตรสร้างห้องอ๋อไม่ต้องบัตรเราได้อยู่อะไรเนี่ย เอา เฮ้ยอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร เอา <laughs> อันนี้เอาปืนนะทุกคนเราต้องเอาอยู่แล้ว โหร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบห้าอ๋อโอเคต่อไปนี้
สี่สิบห้า อืมสมุดอะไรเนี่ย
เอา ใช่สมุด
เอาเหรอ
เอามี เอา โอเควุ้หมดไปเท่าไหร่เนี่ย ไม่เป็นไร บัตรสร้างห้องไม่เอาบัตรสร้างห้องมีเยอะ
อืม
นี่อะไร
ไม่
เอา
ไม่หมดไปแล้ว
เอาเอาไปแล้ว <laughs> เอาอย่างเดียวเลยไม่ไม่เอา อีกอันหนึ่งอ่ะอีกอันหนึ่งมีอะไรบ้าง ไปหนึ่งนะ นี่ทุกคนคนแรกของเซิร์ฟนะครับผมอ่ะดูดูเวลาหน่อย ขอดูเวลา หนึ่งสองนาทีนะครับเที่ยงคืนสองนาทีถ่ายคลิปอยู่แล้วมันมาพอดีนะครับชุดนี้เราได้เป็นคนแรกของเซิร์ฟนะครับทุกคนก็คือ NDPP นะครับผมอ่ะไหนใครได้แบบได้ตั้งแต่แบบยังไม่ถึงนาทีก็มาลุ้นมามาขิงกันหน่อยเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมสองนาทีเนี่ยคนแรกพี่เอมสุ่มได้เร็วที่สุดนะครับผม โอเคหมดไปกี่เพชร พันเพชร
อืม ใช่เหรอ
ใช่ตอนแรกมันหมื่นสี่สามร้อย
อ๋อ
หมดไปพันสามร้อยเพชรเองทุกคน ที่รักอันนี้อะไรอ่ะดูหน่อย
กระเป๋า
อ๋ออะไรก็ไม่รู้เฮ้ยปืนอะไรเนี่ยอ๋อมีแล้ว
เอ้ยกล่องศพ
โอเคไม่เป็นไรมีแล้วมีแล้ว
ปืนเลย
โอเคครับทุกคนเรากิจกรรมยังไม่รีเลยนะเราได้แล้วอยากไปสุ่มอันนี้ต่อให้ ไอเนี่ยปืนนะปืน ใช่เราจะเอาไอ้นี่ทอมสัน มาดูที่ว่าพี่เอ็มจะหมดทอมสันไปกี่เพชรนะครับทุกคน ไป อ้าวได้เลยสองอันหุ้ย
<laughs>
ได้ไหมอ่ะกดอีก
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
อืม โอ้โห
<laughs> แหมออกอันอื่นจังเลยนะ F O F ออกอยู่นะ ไอออกอยู่
ห้าแล้ว
เอา ปืนมาที่ล่ะ
แน่นอน เดี๋ยวปืนมาแน่ รับประกัน
โอ้โห
สิบ
เรียบร้อยครบแรกเลย เรียบร้อยฮะทุกคน นี่เรียบร้อยฮะหนึ่งพันเพชรได้นะประมาณนี้ อ๋อไม่ใช่ดิสองพันหนึ่งพันสี่ร้อย พันสี่ร้อยไปเดี๋ยวเราไปอัพกันก่อนให้ถึงเวลสี่น่าจะอัพได้นะจะอัพหน่อย ให้พีเอ็มอัพปืนก่อนนะครับ
อันนี้ก็อัพได้
อัพได้หมดแหละ เดี๋ยวเราอัพทอมสันเป็นเลเวลสี่ก่อน เย้ เย้ ไป เย้ ได้แล้วครับ เวลสี่โอเค เวลห้าได้ไหม เวลห้ายังได้อีกเหรอไม่ได้แล้วโอเค
<laughs>
มีปืนไหนอัพได้ ปืนนี้คือปืนอะไร เอเอ็น
อัพแล้ว
อัพได้แล้วก็ไหนอัพได้
อันนี้ก็อัพได้
จะได้ว่าไหนดี เอ็ม พี ก็ได้นะ
ก่อสร้างก็ดีเนี่ยมันบวกแต่มีอัตราการยิงสองอ่ะ
ไม่อยากเล่นปืนไหน ไม่มันอัพไม่ได้เนี่ยมันมีอัพได้แค่ที่มันขึ้นแดงๆ
อืม ไม่เป็นไร ไอเลือกอันนี้แล้วมันอะไร
ไม่ ถ้าเลือกอันนี้ก็คือคนดูจะคิดว่าตอนนั้นนะเราเหลือกี่เพชรแล้วเราใช้กิจกรรมเนี้ยเราสุ่มได้กี่เพชร
อืม
เราใช้เพชรไปเท่าไหร่สมมติว่า สองพันสามร้อย สี่ร้อย สองพันสามร้อยสี่สิบแปดเนี่ยคนดูตอบถูกเขาก็จะได้รางวัล เนาะ กิจกรรมนี้โอเคเป็นกิจกรรมนี้นะผมทุกคนคิดว่าผมใช้เพชรไปเท่าไหร่นะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันเดี๋ยวเราจะแจกเป็นของขวัญปีใหม่ให้นะครับห้าคนแรกเท่านั้นนะที่ตอบถูกนะ ก็เดี๋ยวรับรางวัลไปเลยนะครับทุกคนก็อยากได้ท่าอะไรก็พิมพ์ไว้นะครับผมแล้วก็พิมพ์ ยู ไอ ดี ตัวเองไว้ผมจะแอดเพื่อนไปนะครับแล้วก็จะทำคลิปให้เนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแจกกันนะครับผมว่าทุกคน
เฮ้ยแต่ห้าคนมันได้วันเดียวกันไม่ได้นะเพราะมันส่งได้แค่สามครั้งอ่ะ
อยากได้ อ่าใช่
เหมือนตอนยูทำคลิปตอนนั้น
<laughs> ใช่ครับผมก็คือจะมีสองคนเนี่ยที่จะได้วันหลังครับ เอาเป็นสามคนแรกก็จะได้วันแรกอีกสองคนก็จะได้วันหลังนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วรอต่อไปคลิปหน้าเดี๋ยวเราก็จะแจกอีกนะห้าคนเหมือนเดิมคลิปหน้าใครมาก่อนก็รีบดูนะครับผมดูให้จบ โอเค ประมาณนี้ครับผมเราก็หมดเพชรไปประมาณนี้แหละ เราเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย โอ้แจกคนได้เยอะนะครับผมแล้วก็กิจกรรมมันไม่ค่อยมาแล้วแหละ เราก็จะเอาไว้สุ่มด้วยนะครับผมซึ่งเราไว้ทำเป็น creator กันเนาะ ก็จะสุ่มกิจกรรมให้ทุกคนดูแหละว่ามันหมดแต่ละกิจกรรมเนี่ยหมดกี่เพชรนะครับประมาณนี้ ก็ สำหรับนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย